สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มาทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในแปลงนาข้าวโอ้โหสูงใหญ่ใบเขียวใบตั้งรวงกำลังออกเลยครับสวยงามมากเลยครับโอ้โหเป็นข้าวอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของแปลงนะครับ นะฮะ สวยงามมากเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ชื่อนางวรศรีบุญศรีค่ะ บ้านศรีนครตำบลแสนพันอำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนมค่ะ
คนอีสานบ้านเฮานครพนม
ค่ะอีสานบ้านเฮาค่ะ
ข้าวอะไรครับที่เราเห็นอยู่นี้
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียว
จ้าข้าวเหนียว
นะข้าวเหนียวพันธุ์อะไรเนี่ยอายุสั้นหรืออายุยาว
อายุสั้นค่ะ
ประมาณกี่วัน90วัน
90 วัน
90วันเองเราเอามาปลูกนะครับพื้นที่กี่ไร่ครับผม
พื้นที่6 ไร่ค่ะ
ประมาณ6ไร่
ประมาณ6 ไร่
6ไร่ นะครับ แล้วปีนี้เอาอะไรมาใช้
4tree ค่ะ
เอา4tree มาฉีดนะครับฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง4tree
ค่ะ ฉีดแล้วกะ ไอ้ข้าวแตกกอค่ะ แล้วกะงวงยาวคือเห็นนี่แหละค่ะ ค่ะ
นะครับข้าวแตกกอดี
ค่ะข้าวแตกกอดีค่ะ
รวงยาว ใบเขียว
ใบเขียวไม่เป็นโรค
แสดงว่าแล้วปุ๋ยเรายังใช้อยู่ไหมใส่กี่กระสอบ
ใช้ค่ะ4 กระสอบค่ะ4 กระสอบ
ทั้งหมดเนี่ยนะใช้แค่ 4กระสอบ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าประหยัดไหม
ประหยัดค่ะ
ประหยัด
ประหยัดหลายอยู่
แล้วยาฆ่าแมลงยาเคมีอะไรเอามาฉีดไหม
ไม่ได้ฉีด
อ้าวทำไมไม่มาฉีด
บ่ได้ฉีดจักเทื่อค่ะ เพราะว่าเอา4tree มาฉีดแล้วกะ มันก็บ่มีผลข้างเคียงอีหยังก็โอเคเลยค่ะ
อ๋อคือไม่มีแมลงมารบกวนเหรอ
ไม่มีค่ะ
โรคพืชศัตรูพืชไม่มาก็ไม่ต้องใช้เลยเนาะ
จ้ะ
อย่างนี้ประหยัดดีไหมครับ
ประหยัดจ้ะ
อ้าวขอถามอีกนิดนึงนะครับเอา4tree มาใช้เนี่ยคิดว่ามันถูกหรือแพง
ถ้าจะคิดเป็นซองเนี่ยนะคะ ถือว่าแพง
เออ
แต่ใช้ออกมาเป็นผลผลิตนะคุ้มค่าค่ะ
ก็คือคุ้มค่า
คุ้มค่าจ้ะ
ราคาจับต้องได้ไหม
ตัวนี้ปะคะ ได้
ได้เนาะ
<laughs> สบาย
สบายนะครับมันก็จริงๆแล้วมันก็ถ้ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีมันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ไม่แพงจริงไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
นะครับเช่นข้าวเหนียวนะครับ นี้ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะมาติดตามดูครับว่าข้าวเหนียวนะครับอายุสั้น90วันของคุณพี่อะไรนะบอกอีกทีนึง
มาละสีค่ะ
พี่มาลศรีนะครับเขตนครพนมนะครับธาตุพนมจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ครับวันนี้ผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะ